มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ NETA V นะครับตอนนี้เป็นที่นิยมในบ้านเรามากที่สุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันที่ซื้อมารถครั้งแรกนะครับลูกค้าจะได้มาดอกเดียวนะครับเป็นทรงจานบินอย่างนี้นะครับแต่นะครับถ้ามีกุญแจดอกเดียวมันไม่ปลอดภัยนะครับลูกค้าก็เลยอยากได้สำรองเพิ่มนะครับช่างกุญแจชินมาโปรแกรมดอกใหม่ให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเราจะมีการทดสอบระบบทุกครั้งนะครับ ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับโอเคมา ทดสอบเราจะวางตัวนี้ไว้ที่ก่อนนะครับ ประมาณนะครับ นี่ของเรานะครับสังเกตไฟนะครับ นี่นะครับล็อกอีกทีนึง นะครับ เรียบร้อยนะครับปิดประตูนะครับ test สตาร์ทหน่อยครับ โอเคเข้ามาข้างในนะครับรถก็สตาร์ทติดเลยนะครับรีโมทรุ่นนี้นะครับเข้ามาก็ติดได้เลยนะครับ เรียบร้อยสตาร์ทติดไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะปิดนะครับมา test ตัวฝากระโปรงนิดนึงนะครับ ฝากระโปรงกดค้างไว้นะครับ นะครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับเรียบร้อยครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ NETA V รถไฟฟ้า 100% นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้กุญแจสำรองเพิ่มนะครับไม่ต้องเบิกศูนย์ค่อนข้างนานนะครับติดต่อมาที่ 0955636282 นะครับช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับมีรถโมบายวิ่ง support 24 ชั่วโมงนะครับ